ตอนนี้ 9:27 เราจะไปนั่งรถ ไปจุดเดินดอยจงนะคะ แห่ ไปค่ะ พี่บอกแล้วรีบขึ้นเร็วๆ เริ่มออกเดินทาง บรรยากาศ
นับ10อะนานอะ
ไปค่ะ โอ้ยโอ้ย
ถึงว่าทำไมเขาบอก
เออ ดีแล้วคุณแม่ แม่ก็เป็นสีสันไป โอ้
ค่ะ
เชี่ยชัน
ใช่
โอ้ย
ฉันแค่ไหนถามใจเธอดู 10 โมงแล้วนะคะ เริ่มออกเดินทาง ไปกันก่อนเลยค่ะ
ดูลูกนี้ถึงสาระแปดเหลี่ยมจะสามารถคำนวณได้ละว่าจะถึง
ตอนนี้เราก็จะขึ้นกันอย่างเดียวแล้วนะคะ
น้ำร่วงนะ อยู่ในใบตอง
ไปกันจ้า ไปค่ะนำโดยหัวหน้าเผ่า แรงดีจังเลย สภาพค่ะ คน อันนี้คุณหมอช่วยพันขานะคะ
ต้องดูแลต้องดูแล
ดูแล
ดูแลหัวจรดเท้า นี่ค่ะน่าจะได้สว่าง
ตอนนี้เราอยู่ป่าตึงเลี่ยนแล้ว
หนึ่งสองสาม
อีก 1.5 โลเราจะไปน้ำป่าน้ำดิบป่าจี้
น้ำดิบเหรอ
น้ำดิบป่าจี้
น้ำดิบนี่คือกินได้ไหม
ไปค่ะ
ไปค่ะไป อีกนิดนึง
ชันมาก หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเหนื่อยมาก อยากนอนมาก เป็นยังไงคะอาการ เที่ยง 4 นาที น้ำดิบป่าจี้เหรอ แล้วจ้า เห็น อีก1 กิโลจะถึง ป่าสน2 ใบ ไปจ้าไปจ้า ไปกันต่อจ้า สภาพตอนนี้ค่ะ อากาศอะ เดินวนไปค่ะ นี่ โหดูบรรยากาศ ลมดีนะแต่แดดร้อนๆ ตอนนี้เริ่มเดินสบายแล้ว บรรยากาศนะคะ มาแล้วจ้า ต้นไม้แบบ ความบรรยากาศและแดดนั้น ให้ถึงสักที พักทุก100 เมตรค่ะ อันนี้ดอกสวยใช่ สภาพ ต้นสนต้นเล็กต้นน้อย Let it go. ลงเพื่อขึ้นนะคะ ค่ะ ตามได้แดงไป ขึ้นค่ะ แล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นกันต่อนะจ๊ะ ขึ้นกันไป อีกนิดเดียว เป็นยังไงคุณแม่ ไหวไหม ตอนนี้4 โมงแล้วนะ <laughs> อีกนิดเดียวไม่มีอยู่จริง เป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> ไม่มีเสียงตอบรับเลย มาแล้วค่ะ กำลังไต่มา อย่างชัน ยังค่ะ มันยังไม่ถึง เราต้องขึ้นเนินนี้ไปอีกค่ะ ไปให้สุดจ้า 4:44ฉันมาถึงแล้วจ้า ข้ามคอกวัวไปก่อน ใช้เวลาประมาณเกือบ7 ชั่วโมงเนี่ย เหนื่อยสัตว์ เดี๋ยว1379เออใช่1379มองไม่เห็นอะไรเลย
รับผิดชอบเลยนะกินให้หมดเลยนะ
อะไรนะ
ข้าวเหนียวสี่ห่อเนี่ย
แล้วมันจะไม่หนักได้ยังไง
เออข้าวเหนียวเนี่ยก็ร่วมไปเกือบ2
<laughs> ดู
โลแล้วเนี่ย ไหนจะมะละกออีกเนี่ยดูดิอันที่หนักสุดคือกูใช้แค่สองห่อมึงเอามาทำไมเนี่ยเป็นถุงเนี่ยพริกก็ใช้แค่5 เม็ด
อรรถรสปะ
ราชรสเนี่ยปลาร้าเนี่ยมึงใช้ไม่ถึงตรงนี้หรอกแต่มึงเอามาทั้งขวดดูเดียว อ่ะเดียว
เอาไว้กิน
เนี่ยน้ำตาลกูใช้ ก้อนเดียวเนี่ย มึงเอามาทั้ง
มันจะได้สมจริงไง
โอเคกูยอมแล้วล่ะ มีอะไรอีกไหม
10 โมงแล้ว morning ยามเช้าจ้า สภาพปะ
เดี๋ยวจะเทน้ำทิ้งแล้วเนี่ยไม่มีใครมากินเนี่ย
พ่อครัว ฮะ
เดี๋ยวจะทำข้าวต้มต่อ
บ่นเก่งจังเลย
กินนะ น้ำร้อนแล้ว
บรรยากาศยามเช้า
มองไม่เห็นด้านล่างเท่าไหร่เลยอะ
ตอนนี้ 8:53 เดินทางลงจากดอยจงนะคะ ไปจ้า เริ่ม
นี่ทำไมเสียงชัตเตอร์มาดังอยู่ในกระเป๋าว่าแช็ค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 ด้วย นั่งเหรอไม่ต้องนั่งเหรอ
มาดูอีกแล้ว ว่าของ ไปกันต่อ ไปข้างหน้ารอข้างหน้า ขาลงนะคะ ความเจ็บขาก็ต้องใส่รองเท้าแตะเดินนะคะ อีกนิดเดียวเราก็จะถึงแล้ว ความขาพลิก แล้วเดิน ถือว่าสุดอยู่เหมือนกันเด้อ อย่าหาทำ เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันไอ้เจ้าขา <laughs> ไป ฮึบ ตอนนี้กี่โมง 11:08 เรามาถึงศาลา แปดเหลี่ยม อีกนิดเดียวเราก็จะถึงแล้วนะคะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ 11:29ตอนนี้เราถึงจุด ขึ้นรถแล้วจ้า สะบักสะบอมเหลือเกินร่างกาย ภาพ แบบนี้เขาเรียกว่าสภาพ อาการเป็นยังไงอะ เดินง่ายไง
เดินง่ายไง
ห่วยเดินได้
เออ
สบาย
ไป
ไปเดินหน้าฝนมาผมก็เลยนึกว่าที่นี่จะเป็นหน้าฝนเหมือนกันเลยคือ feel นั้นอ่ะที่ก็เลยคิดไปก่อน
บ๊ายบายดอยจงบายบาย อะไรนะ